ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่แทน
จะหากคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด ให้ลองมาคุยกับผมดูก่อน จะเกิดคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด สักคัน ให้คุณลองฟังเพลงนี้ดูก่อน จะหากคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด ให้ลองมาคุยกับผมดูก่อน สำคัญ ซื้อกับเจไม่เก๊ไม่จกตา
สวัสดีครับ เจ๊มิ้นFord นะครับผมมาพบคุณผู้ชมคุณลูกค้าทุกท่านเหมือนเคยนะครับ กับคลิปนี้ EP 2 XLT สีดำ 2021 หล่อๆ ด้านขวามือของผมคันนี้นะครับ กับแนวทางการตกแต่งแบบ American Style Wide Body EP 2 นี้เจาะลึกชุดแต่งกันแบบละเอียดรอบคันเลยนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผมไปเลย ปีใหม่แล้วนะครับ กดติดตามกดไลค์ช่องเจ๊มิ้นFord กันหรือยังครับผม ถ้ายังผมรบกวนนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์ช่องเจ๊มิ้นFord เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปหน่อยนะครับ รวมถึงคลิปหน้าเนี่ยผมจะนำรถยนต์ฟอร์ดรุ่นไหนมารีวิวให้ชมกับสไตล์การตกแต่งแบบไหน จะได้ไม่พลาดรับชมด้วยนะครับ ขออนุญาตขอบคุณล่วงหน้านะครับผมขอบคุณครับ มาชมกันเลยนะครับกับชุดแต่งรอบคันของ XLT 2021 หล่อๆ ด้านขวามือของผมคันนี้นะครับผม XLT คันนี้ทำ wide body แล้วก็ยกสูงใส่ล้อ 20 offset ล้นๆนะครับผม เป็นแนวทางการตกแต่งแบบ American Style นะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับกับอุปกรณ์ที่ตกแต่งเพิ่มเติมให้ XLT คันนี้นะครับผมไล่มาเลยก็จะเป็น อุปกรณ์พื้นฐานนะครับผมฟิล์มกรองแสง ฟิล์มเนี่ยติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผมรอบคันเลย ความเข้มความสว่าง ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผม รวมถึงยี่ห้อของฟิล์มเนี่ยก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับผม ยี่ห้อก็จะประมาณ 3M ไฮคูลามิน่าประมาณนี้นะครับ ลูกค้าเลือกได้ทั้งหมด ชุด F150 Wide Body นะครับผม ชุดหน้าแบบ Wide Body เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 แบบนะครับผม จะมีแบบนี้ก็คือชุด F150 Wide Body แล้วก็จะมีอีกแบบคือชุด F150 Wide Body แบบใหม่ที่มีไฟไข่ปลา 5 จุดด้านล่างของชายกันชนทั้งสองฝั่งนะครับ จะคล้ายๆของตัว Body Kit ชุดหน้า Hammer Wide Body นะครับผม แล้วก็แบบสุดท้ายจะเป็น ชุดหน้า Raptor Wide Body นั่นเอง จะมีทั้งหมด 4 แบบนะครับผม คุณผู้ชมคุณลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้เลย อย่างคันนี้เป็นชุด F150 Wide Body โดยชุด F150 Wide Body เนี่ย ในชุดก็จะประกอบไปด้วยกระจังหน้า FORD ตรงตัวอักษร FORD เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกทำสีได้นะครับผม รวมถึงช่อง 3 ช่องด้านบนของกระจังหน้าเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะติดไฟหรือไม่ติดไฟ รวมถึงจะติดเป็นไฟดวงเล็กแบบนี้ หรือเป็นไฟยาวเต็มช่องก็ได้นะครับ เลือกได้ทั้งหมดเลย ชุด F150 Wide Body เอกลักษณ์ของเขาก็คือ ไฟรูปตัว C จะมีทั้งชุด F150 ธรรมดาแล้วก็ F150 Wide Body นะครับผมจะมีไฟรูปตัว C เหมือนกัน ชุด F150 Wide Body จะมาทั้ง ชุดหน้าแบบนี้เลยนะครับผมทั้งชายกันชนด้านล่างแบบนี้เลยด้วยนะครับผม แล้วก็จะมาพร้อมกับ ตัวแก้มข้าง Wide Body ทั้งด้านหน้าและด้านท้าย รวมถึง ตัวคิ้วล้อด้วยนะครับผม ทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ยจะมาในชุด F150 Wide Body ทั้งหมดเลยนะครับ การตกแต่งแบบ Wide Body เนี่ยไม่ว่าจะเป็นชุด F150 Wide Body Raptor Wide Body ชุด Wide Body หน้า Hammer ทั้งหมดเนี่ย จุดสังเกตง่ายๆเลยนะครับผมตรงตัวแก้มข้าง ทั้งด้านหน้าและด้านท้ายทั้งสองฝั่ง จะยื่นจากตัวโคมไฟของรถเนี่ยออกมาประมาณ 2-3 นิ้วนะครับผมทำให้มิติตัวรถเนี่ยมันกว้างขึ้นมันใหญ่ขึ้นเหมือน Raptor นั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสังเกตง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับสไตล์การตกแต่งแบบ wide body นะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นสำหรับด้านหน้านะครับที่ตกแต่งเพิ่มเติมให้ลูกค้า จะเป็นไฟหน้า Mustang นะครับผม ไฟหน้า Mustang เนี่ยที่ทำให้ลูกค้าจะเป็นแบบเต็มระบบนะครับ คือจะมีไฟ daylight ไฟคลีบ3คลีบแล้วก็ไฟวงแหวน Red Eye Blue Eye โดยเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าไฟฉุกเฉินเนี่ยตัว daylight แล้วก็ตัวคลีบ3คลีบเนี่ยจะเป็นสเต็ปไฟวิ่งด้วยนะครับผมสวยงามมากๆรวมถึงตัวไฟวงแหวน Red Eye Blue Eye ตัวลูกแก้วด้านใน อยากได้เป็นสีแดงสีน้ำเงินหรือสีเดิมของตัวรถ สามารถเลือกได้ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดชุดแต่งในด้านหน้าของ XLT คันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันต่อเลยนะครับผมไปเลย มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะครับผม ไล่มาเลยนะครับตัวแก้มข้าง wide body ตัวนี้จะมาในชุด F150 wide body อยู่แล้วนะครับผมวัสดุตัวแก้มข้างเนี่ยจะเป็นวัสดุ ABS นะครับ แข็งแรงทนทานรองรับแรงกระแทกได้สูงเหนียวทนความร้อนน้ำหนักเบา ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะครับ รวมถึงตรงตัวแก้มข้างด้านหน้าเนี่ยก็จะมีคลีบ2คลีบตรงนี้ด้วยนะครับผมคล้ายๆของ Raptor นั่นเองช่วยเพิ่มมิติ ให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นว่าตัวรถเนี่ยมันกว้างมันใหญ่ขึ้นนะครับผม ไล่ต่อมาก็จะเป็นคิ้วล้อ คิ้วล้อเนี่ยที่มาในชุด F150 Wide Body นะครับผมจะเป็นคิ้วล้อขนาดประมาณ 4-5 นิ้วนะครับผมจะเล็กกว่าคิ้วล้อขนาด 6 นิ้ว ที่แต่งแบบออฟโรดปกติกันทั่วไปนะครับผม จะเป็นคิ้วล้อแบบเรียบแบบนี้ ไล่ต่อลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กซ์ยางแล้วก็ช่วงล่างนะครับผม ในส่วนของล้อแม็กซ์ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผมอยากได้ล้อแม็กซ์ขนาด 16 นิ้ว 17 นิ้ว 18 นิ้ว หรือว่า 20 นิ้ว ออฟเซ็ตล้นๆแบบนี้ก็ได้นะครับผมรวมถึงยางเนี่ยลูกค้าก็เลือกได้เช่นกันนะครับอยากได้เป็นยาง HT High Terrain เน้นใช้งานในเมืองใช้งานทางเรียบนะหรือว่าจะอยากได้เป็นยาง AT All Terrain แบบคันนี้นะครับผมที่ใช้งานได้ทั้งทางเรียบและก็ทางลุยนิดหน่อยนะครับผม หรือว่าจะอยากได้เป็นยาง MT Mud Terrain ดอกใหญ่ๆเต็มๆก็ได้นะครับผมลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยเนื่องจากการใช้งานของแต่ละท่านเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ อย่างคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็กซ์ขนาด 20 นิ้วนะครับผม Offset เนี่ยลบ 24 จะไม่ยื่นมากจนเกินไปเหมือนลบ 44 นะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะครับผม แล้วก็เลือกยางเป็นยาง All Terrain นะครับ AT เวลาใส่เป็นยาง AT All Terrain เนี่ยแต่งยกสูงล้อแม็กซ์ 20 ล้นๆแบบนี้ เวลาวิ่งทางเรียบเนี่ย เสียงยางก็จะเงียบกว่านะครับผมพวงมาลัยเนี่ยก็จะสั่นน้อยกว่าสะท้านน้อยกว่านะครับ ตรงนี้แล้วแต่การใช้งานแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านเลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของช่วงล่างนะครับผมแน่นอนว่าทำการตกแต่ง American Style Wide Body แบบนี้ใส่แม็ก 20 Offset ล้นๆแบบนี้ ต้องยกสูงขึ้นแน่นอนนะครับผมถ้าไม่ยกสูงเนี่ยเวลาเลี้ยวเนี่ยติดซุ้มล้อแน่นอนนะครับ XLT คันนี้ทำการยกสูงขึ้น 2 นิ้วทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับผม รายละเอียดของช่วงล่างเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยก้อนยกทางด้านหน้าด้านหลัง ตัวยางกันโคลงแล้วก็ปีกนกเป็นของ Profender นะครับ ส่วนโช้คเนี่ยเป็นโช้คของเดิม ถามว่าทำการยกสูงใส่แม็ก 20 Offset ล้นๆแบบนี้ โช้คเดิมใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับผมไม่มีปัญหานะครับยิ่งถ้าเป็น Wildtrak หรือว่า FX4 Max หรือว่า Raptor เนี่ย โช้คเดิมเนี่ยใช้ดีมากๆนะครับผม การแต่งยกสูงล้อแม็ก 20 American Style Wide Body แบบนี้ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมแนะนำว่า ควรจะเปลี่ยนปีกนกนะครับผม ส่วนโช้คเนี่ยแล้วแต่งบประมาณของแต่ละท่านเลยนะครับ ไปชมด้านข้างส่วนอื่นกันต่อเลยนะครับ XLT 2021 จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างอยู่แล้วนะครับผม ไล่ต่อมาก็จะเป็น เบ้ากันรอยมือจับกรณีเนี่ยเราใส่แหวนหรือว่าเล็บยาวเวลาเราล้วงมือเข้าไปเปิดประตูแบบนี้ตัวแหวนหรือว่าเล็บเราเนี่ยอาจจะไปครูดสีรถตรงนี้เป็นรอยได้นะครับตรงนี้ก็ติดป้องกันไว้ให้นะครับผม บันไดข้างเดิมที่มาจากโรงงานเนี่ยใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับผมน้ำหนักเบาด้วย รองรับน้ำหนักได้ถึง100ถึง120 กิโลกรัมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเหยียบก้าวขึ้นรถเนี่ยใช้งานได้เต็มที่นะครับไม่ต้องกลัวเสียไม่ต้องกลัวหักไม่ต้องกลัวพังนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นสำหรับด้านข้างนะครับจะเป็นตัว แก้มข้าง วายบอดี้ ของด้านท้ายรถนะครับผม ที่ผมบอกว่าตัวแก้มข้างเนี่ยทางด้านหน้าและด้านท้ายเนี่ยจะยื่นออกมาจากตัวโคมไฟของรถประมาณ 2-3 นิ้วนะครับผมทำให้เห็นชัดเจนว่ามิติตัวรถมันกว้างมันใหญ่ขึ้นเหมือนแรปเตอร์นั่นเองนะครับ หมดแล้วครับสำหรับชุดแต่งด้านข้างของ XLT คันนี้นะครับไปชมด้านท้ายรถกันต่อเลยนะครับไปเลย มาต่อกันด้านท้ายรถเลยนะครับผมใต้ไฟเบรกดวงที่3เนี่ยก็จะมีไฟส่องสว่างด้านท้ายกระบะด้วยนะครับ รวมถึงมาพร้อมกับไล่ฝ้ากระจกหลังด้วย แล้วก็ที่ติดเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับจะเป็น กระบะ liner ฟิล์มกรอบป้ายผ้ายางคิ้วกันสาดกระบะ liner อุปกรณ์พื้นฐานพวกนี้ ติดตั้งให้ลูกค้าทุกคันนะครับไม่ต้องกลัว แล้วก็ของที่อยู่ท้ายกระบะเนี่ยก็จะเป็นของเดิมนะครับผมอย่างเช่นกันชนหน้าเดิมแล้วก็ตัวแก้มข้างเดิมด้านหน้านะครับผมก็จะส่งคืนให้กับลูกค้านะครับ จะมีแค่ในส่วนของล้อแม็กซ์เท่านั้นที่เป็นการ turn นะครับผม ไล่ต่อลงมานะครับที่ติดเพิ่มเติมให้กับคันนี้ก็จะเป็นครอบฝาท้าย FORD เพิ่มมิติความดุดันความโดดเด่นให้กับฝากระบะท้ายมากๆเลยนะครับผมรวมถึงตรงตัวอักษร FORD เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกทำสีได้นะครับเหมือนกระจังหน้าเลย อีกชิ้นที่ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็น ไฟท้าย LED ติดให้เข้ากับไฟหน้า Mustang นะครับผมเป็น LED เหมือนกัน สวยงามด้วยแล้วก็สว่างขึ้นด้วยนะครับผม ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นกันชนท้ายเดิมๆโรงงานที่ XLT มีมากับตัวรถอยู่แล้วนะครับจะมีเซ็นเซอร์ถอยจอด 4 จุดมาด้วยนะครับผม หมดแล้วครับสำหรับชุดแต่งรอบคันของ XLT คันนี้นะครับภายในเนี่ยมีการตกแต่งเพิ่มเติมให้อีก 1 รายการนะครับเดี๋ยวไปดูภายในคร่าวๆของ XLT คันนี้กันนะครับผมย้ำอีกครั้งว่า XLT 2021 เนี่ยคุ้มมากๆนะครับไปชมภายในต่อกันเลยนะครับไปเลย ภายในคร่าวๆของ XLT นะครับผม เบาะหนัง จอทัชสกรีน กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า ไฟหน้ามีไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนมีที่ปัดน้ำฝนออโต้ พวงมาลัยไฟฟ้าควบคุมด้วยมอเตอร์พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชัน แล้วก็ที่ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าจะเป็นกล้องบันทึกวิดีโอหน้ารถนะครับผม1รายการที่ติดเพิ่มให้กับด้านในนะครับผม คร่าวๆนะครับสำหรับภายในของ XLT คันนี้นะครับผมย้ำอีกครั้งว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับ XLT โฉมนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับ ถ้าต้องการรถไปใช้งานจริงๆเนี่ยไม่ซีเรียสเรื่องตกรุ่นเนี่ย ไม่ต้องรอ All New เดือนมิถุนายนนะครับผม จัด XLT โฉมนี้ไปครับคุ้มค่าแน่นอน เป็นไงกันบ้างครับกับคลิปนี้ EP 2 เจาะลึกชุดแต่ง อเมริกันสไตล์ วายบอดี้ รอบคันของ XLT หล่อๆด้านซ้ายมือของผมคันนี้นะครับผมย้ำอีกครั้งใน EP 2 ด้วยนะครับว่า XLT 2021 คุ้มค่ามากๆนะครับผมใช้ดีมากๆผมก็ใช้อยู่นะครับผม คุณผู้ชมเนี่ยหากกำลังสนใจรถยนต์ Ford อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามมีเงื่อนไขในใจอย่างไรนะครับผมอยากใช้เงินออกรถกี่บาทอยากแต่งมากแต่งน้อยประมาณไหน อยากเน้นส่วนลดหรือว่าจัดเต็ม อเมริกันสไตล์ วายบอดี้ แบบนี้ ทักหาเจ๊มิ้นFordได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาในทุกเงื่อนไขของคุณผู้ชมคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผม รวมถึงถ้าอยากรู้ว่าทำอาชีพนี้สามารถออกรถได้ไหมเงินเดือนเท่านี้สามารถออกรถได้ไหมยินดีนะครับทักมาถามผมได้เช่นกันหรือว่าจะทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้ครบถ้วนแน่นอนก่อนจากกันไปเหมือนเดิมนะครับผมรบกวนอีกครั้งช่วยกดติดตามกดไลค์ช่องเจ๊มิ้นFordเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปหน่อยนะครับผมรวมถึงคลิปหน้าผมจะนำรถยนต์ฟอร์ดรุ่นไหนมารีวิวให้รับชมกับแนวทางการตกแต่งแบบไหนจะได้ไม่พลาดรับชมด้วยนะครับย้ำอีกทีนะครับ XLT 2021 คุ้มค่ามากๆนะครับผมสวัสดีครับ
ซื้อรถออนไลน์กับผมปลอดภัยฉับไวไม่ยุ่งยาก test drive ไฟแนนซ์ส่งมอบเปลี่ยนป้ายผมบริการถึงหน้าบ้านส่งมอบทุกทิศทั่วไทยจริงใจโปร่งใสและปลอดภัยมากๆ ขอฝากเจ๊มิ้นFord ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณลูก
จะหากคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด ให้ลองมาคุยกับผมดูก่อน
เจ๊มิ้นFord
จะเกิดคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด สักคัน